น้ำตาลอย่าเลียปากบ่อยน้ำตาล เออ ให้ดูให้ดูนกแต่อย่าเลียปากนะ <laughs> ดูน้ำตาลทำหน้าดิหน้ามันเทือกเลยดูหน้าตาดิอย่าเลียปากบ่อยนะจ๊ะอย่าเลียปากบ่อยนะ
ขำหน้ามันอะ
<laughs> หน้าเป็นทำไมเลอะเทอะอย่างนั้นนะน้ำตาลอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลียปากบ่อย
นี่ดม ให้ดมก่อนไปดม
เอ้ยไม่ต้องเลียปากน้ำตาล <laughs> น้ำตาลอย่าเลียปากพี่เสียวเกิน เออ
เออ
น้ำตาล
ไง
น้ำตาลอย่านะอย่ากัดนะกัดแล้วโดนเชียวละ ไม่ต้องไปใกล้ก็ได้นะ
ให้ดมก่อนไปดม
เออ
จะบินไปเกาะโทรศัพท์กันนะ
น้ำตาล น้ำตาลอย่าเลียปาก
ดมเนี่ยดมดม
ทานดูเฉยๆวางนกจิกตาล่ะ
นกจิกปากอะไรแล้วนะ
อ้านกจิกฟัน มาค่ะมาค่ะลองมันอึใส่เอาล่ะ น้ำตาลสกปรกมากเลยเปีย